สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ตอนนี้พิมพ์ก็กำลังเดินทางไปบ้านกกอกนะคะ เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งค่ะกำลังเดินทางไป พอดีมี เอฟ ซี อยู่ที่ต่างประเทศให้ไปรำอยู่ที่ลานเจ้าปู่ให้นะคะ ไปขอพรให้มีโชคชัยแล้วก็ ไปจุดเทียนจุดธูปขอพรให้อีกคนค่ะ ก็ ไปรำ สองเพลงนะคะ กติก็ โทรมาค่ำแล้วแหละ แต่ว่าพิมพ์ไม่ไปก็ได้วันนี้จะไปพรุ่งนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้มีงาน มีงานผ้าป่า มีงานผ้าป่าก็เลย อ่าจะไม่ได้ไปพอดีงาน อ่าวันเกิดครูบาอาจารย์ ค่ะ เป็นงานผ้าป่า ด้วย ก็จะไปเอาบุญ แล้วก็จะทำโรงทาน ก็ร่วมอนุโมทนาไปกับพิมพ์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่าน ร่วมอนุโมทนา พอดีน้องสาวอยู่เยอรมนีน้องหนูกุลเกดัน อ่าให้ไปทำสังฆทานให้ นะคะ ถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องของน้องหนูกุลก็ยังไม่ได้ไปเลย ก็จะไปถวายให้น้องเขาพรุ่งนี้ค่ะ ร่วมสร้าง อานิสงส์ร่วมสร้างบุญไปด้วยกันนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็จะไปทำสังฆทานให้หนูคุณนะคะ น้องหนูคุณ อยู่ที่วัดอินทปัตนครนะคะ อินทปัตนครก็ไม่ไกลจากบ้านพิมพ์ค่ะ อ่า <coughs> เดินทางไปก็ประมาณสิบสองโลค่ะ ก็ไม่ไกล ไปบ่อย ช่วงหลังๆนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไป เพราะว่าพอไปรำอยู่บ้านลุงพลแล้วก็ มันมาแล้วมันค่ำอะค่ะ ไม่กล้าแวะหลายทางเนาะเราอยู่คนเดียวขับรถคนเดียว ก็น่ากลัวก็เลย อ่า ไม่ได้แวะท่านนะคะ ท่านก็เป็นสายปฏิบัตินะคะ สายปฏิบัติ เดี๋ยวพิมพ์จะถ่ายมาให้ดูนะคะพรุ่งนี้ ก็มีงาน มีงาน คนก็คงจะเยอะแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเยอะทุกปีที่พิมพ์ไป แล้วก็พิมพ์ก็จะได้รำด้วย ได้รับเกียรติจากพระอาจารย์ให้รำถวายต่อหน้าองค์พ่อปู่ อ่า มุจลิน โอ้ยพิมพ์นี่ปลื้มนะ เพราะเราอ่ะ <coughs> ยังไงอ่ะ อย่างเราเนี่ยอายุเยอะเนาะ อายุเยอะแล้วแก่ คำว่านางรำแก่ๆอ่ะ มัน นะเราเราเนี่ย คือพิมพ์นี่ ใครมาพูดว่าเราแก่หรือว่าเรา อ่าไม่สวยเราอ้วนอะไรเงี้ย ไม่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 เคยไปโกรธเขานะคะ ดีใจด้วยซ้ำมันเป็นกระจก พิมพ์ทำใจนะ ถ้ามันเหมือนกระจกที่ทำให้เราแบบ เออมองตัวเองให้ตัวเองกระตือรือร้นให้ตัวเองรักษาสุขภาพ รักษาเนื้อรักษาตัวแต่งเนื้อแต่งตัวประมาณนั้นเลยค่ะ เราต้องลุกขึ้นมาปฏิบัติการใหม่ แต่งเนื้อแต่งตัวเนาะทำตัวเองให้แบบ เอ่อน่ารักอยู่ตลอดเวลาทำตัวเองให้แจ่มใสอยู่ตลอดเวลามองบวกอยู่ตลอดเวลา <coughs> ช่วงนี้อ่ะพิมพ์ก็อ้วน <coughs> คือใส่ชุดไทยแล้วปริเลย ปริอ่ะ คือรู้ตัวเองอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าผอมคุณพิมพ์ผอม มันผอมสำหรับเขาแต่เราเรารู้รู้รู้เพราะว่ามันอึดอัดไง มันอึดอัดเพราะว่าชุดที่เราใส่มันใส่ไม่ได้มันปริ มันแน่นอก ต้องยกออก <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นพิมพ์ก็เลยอึดอัดอึดอัดตอนนี้อ่ะ ก็มีหลายคนทักบางคนก็บอกเฮ้ยอ้วนอ้วนแล้วนะพิมพ์อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วปฏิบัติการ อืมกินไข่ ตอนนี้ก็กินไข่ก็หันมากินหมูกินปลาด้วยเคยเลยกินเข้าไปคีโตแต่ก่อนได้กินแต่ไข่ มันไม่ไหวมันเข้ามันเข้าระดับขั้นคีโตอ่ะเลือดมันเป็นคีโตแล้วมันวิงเวียนอ่ะ คือเราไม่ได้กินอาหารนะไม่กินมันขาดน้ำตาลนะคะขาดน้ำตาลขาดทุกอย่างกินได้แต่เกลือ แล้วทีนี้อ่ะผักเราก็กินไม่ได้อะไรก็กินไม่ได้กินแต่ไข่โอ้ยวูบเลยค่ะสองสามวันนั้นแบบ หมอบกระแต <laughs> รู้จักไหมหมอบกระแตกระแตหมอบอ่ะอ่า โอ้ยจะตายเสียให้ได้ก็เลยต้องไปซื้อไก่มาแล้วซื้อปลามาแล้วกิน กินแล้วก็จะอ้วกกระอักกระอ่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้ำหนักก็ไม่ขึ้น แต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นน้ำหนักมันจะพรวดพรวดขึ้นเลยค่ะพิมเป็นคนอ้วนง่ายค่ะ แล้วก็เนื้อมันหลวมไหมเนื้อมันไม่แน่นมันเป็นคนเนื้อหลวมหลวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็ลงแล้วค่ะตอนนี้เมื่อเช้าพิมพ์ชั่งเหลือห้าสิบเก้าค่ะ ห้าสิบเก้าก็ลงไปสองโลแล้วค่ะลงไป อ่าสองโลครึ่งอะค่ะก็ สังเกตได้ตอนนี้คุยคือมันจะบางลง มันจะบางลง จะเล็กลง จะบางลงเล็กลง ก็ เป็นแบบบางทีเป็นเป็นเออเออหน่อยแต่ดีเราไม่ได้กินยาค่ะเราไม่ได้ทานยาลดความอ้วนเราไม่ได้ทานยาลดน้ำหนัก เราก็เลยแบบ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย เพราะว่าถ้าทานยาแล้วมันอายุขนาดนี้แล้วมันอันตรายนะ คนเรามันอันตราย ชีวิตเราทุกคนน่ะ มัน ยังไงอ่ะ มันก็ต้องหาทางออกอะเนาะ ต้องชนะน่ะบางทีก็มีแพ้บ้างอะค่ะ มันก็มีแพ้บ้างเป็น บางครั้งแหละแต่ก็อย่าให้มันแพ้บ่อยอะไรเงี้ย พิมก็หลุดบ่อย บางทีมันโหยมากๆนี่ก็แวบอ่า ก็คือให้น้ำหนักมันอยู่ตัวก่อนนะค่อยแวบอ่ะ ไม่ใช่ว่าน้ำหนักไม่อยู่ตัวแล้วเราไปแวบนะมันก็ไม่ได้อะค่ะ อ่าบางทีพิมก็ กินผลไม้อะไรเงี้ยแต่ทานสตรอเบอรี่อะทานได้ค่ะ ทานได้ เพราะมันไม่มีแป้ง แต่เป็นพวกมะม่วงอะไรมันหวานเนาะ สตรอเบอรี่มันไม่มีแป้งมันก็ทานได้ แต่พิมพ์ก็นานๆจะทาน แต่ตอนนี้ก็ เออ เหลือห้าสิบ ห้าสิบเก้า บางวันก็ห้าสิบแปดครึ่ง ห้าสิบเก้า ช่วงนี้นะคะ เริ่มแล้ว เริ่มแบบอยู่ตัวแบบกำลังแล้วแล้ว คือดำจะให้มันเหลือห้าสิบหกอะค่ะ ประมาณว่าห้าสิบหก มันไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดห้าสิบหกอะ อืม ตอนนี้ก็ ก็ลง เพราะว่าดู ดูแล้วมันไม่บวมอะ ถ้ามันอืดมันบวมแล้วก็โอ้ย พิมพ์อะ แย่ แย่เพราะอะไรอะ แย่มันลงยากนะ เวลาอ้วนอะ มันขึ้น อ้วนมันก็สะสมนั่นแหละ เรากินใช่ไหมคะ พอเรากินแล้วมันก็เบรกไม่อยู่อะค่ะ เบรกแตก มันอร่อย พิมพ์ก็เลยไม่ถ่ายคลิปกินเลยกลัว ถ้ากินแล้วกินเยอะ สว่าปามเยอะ กินมาก กินเยอะมาก กินไม่มีถอย กินวันหนึ่งสิบรอบอะไรอย่างเงี้ย มันจะโหยอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่หิวนะ อืม มันไม่ใช่หิว มันอยาก อยาก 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 แล้วก็กิน กิน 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 กินเพราะอยาก มันไม่ใช่หิว ถ้าหิวนี่มัน เออ หิวเราค่อยกินใช่ไหมฮะ อันนี้เราอยากไง อยากกินนั่นแน่ นั่งไปนั่งมาอยากกินทุเรียน อยากกินทุเรียน อยาก แล้วยิ่งไป search ดูในนั่นใน YouTube เห็นเขากินโชว์ โอ้ย พ่ออีแม่เอ้ย ทันทีเลย ยิ่งบ้านอยู่ในเมืองเนาะ ขับรถแวบออกไป ไม่ถึงโลอ่ะ เออ สามสี่ห้าร้อยเมตรก็ได้กินแล้ว อืม อ่า นั่งไปนั่งมา อ่ะ อยากกินสับปะรด อยากกินแตงโม โอ้ พวกนี้น้ำตาลแบบ คุณเจ้าขา เดี๋ยวอยากกินขนมครก ขนมครกชาววังอะไรอย่างเงี้ย เออ พิมพ์มาชอบกิน ขนมครกชาววังนี่เห็นไม่ได้นะคะ จะกินเลย ทีซื้อทีสามสี่กล่อง คือไม่กินน้อยอะค่ะ ถามว่ากินแค่แค่ให้มันรู้รสไหม ไม่อะ คือเราไม่เคยได้กินเนาะ สมัยเด็กๆก็กินแต่ข้าวเนาะ พ่อแม่เลี้ยงข้าวนะ พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงขนม พอโตขึ้นมาพอมีเงินมีทองก็กิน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  แก่มายิ่งกิน อ่า แก่มาหาได้อะไรเงี้ย หาเงินหาทองได้อะไรเงี้ย อุ้ย หล่อนก็ยิ่งกินเลย กินไม่คิดเลย กินตะบี้ตะบัน อืม ทีนี้อ่ะ เออ กินแล้วเป็นไง อูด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  <laughs> เป็นหมู เออ เป็นหมู ไม่รู้จะทำยังไง ก็มันอ้วนเนาะอ๋อ มันอ้วนจะทำยังไง สดชื่นดีนะคะ ระยะนี้พิมพ์อารมณ์ดี พิมพ์มีความสุข มีพอได้ใช้นิดๆหน่อยๆ มีเงินได้ทำบุญ ไม่เหลือมีเงินเก็บหรอก แต่ก็มีความสุขค่ะ มีความสุข สนุกสนาน มองบวกไปไม่ต้องคิดอะไรแยะ ที่คิดแยะแล้วก็เป็นเรื่อง คิดแยะเรื่องมาก มองหาปลา เพื่อนฝากซื้อปลาไหว้ปู่ซื้อไก่กับปลา ก็เลยมองข้างทางอ่ะ มองข้างทางจะซื้อปลาซื้อไก่ ไปฝาก อ่า น้องน้อยผ้าเรนู เขาฝากซื้อปลาซื้อไก่ค่ะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า โอ้ นี่ไง นี่ไง ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ซื้อปลาซื้อไก่ก่อนนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ